Chat gpt คืออะไรใช้ทำอะไรได้บ้าง Chat gpt พัฒนาโดยบริษัท OpenAI ของ Elon Musk เป็นแชทบอท เอ ไอ ที่สามารถตอบทุกคำถามที่คุณมี โดย เอ ไอ นี้ได้รับการฝึกอบรมเกี่ยวกับข้อมูลจำนวนมหาศาลที่รวบรวมจากอินเทอร์เน็ต ซึ่งหมายความว่า Chat gpt มีความรู้มากมาย ที่จะตอบแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะตอบแบบล่าสุดได้ เพราะสิ้นสุดการฝึก เอ ไอ เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด และไม่ได้ออกแบบมาช่วยข้อมูลใหม่ๆ และสิ่งที่แตกต่างจาก เอ ไอ อื่นๆ คือสามารถที่จะบอกปฏิเสธ ตอบคำถามหากข้อมูลนั้นเป็นอันตราย หรืออาจนำไปสู่กิจกรรมที่ผิดกฎหมาย Chat gpt นี้เป็นแชทบอท เอ ไอ ที่สามารถตอบทุกคำถามที่คุณมี โดย เอ ไอ นี้ได้รับการฝึกอบรมเกี่ยวกับ ทั้งนี้ Chat gpt ได้รับการฝึกโดยใช้การผสมผสานระหว่าง Machine Learning แบบเสริมกำลังจากความคิดเห็นของมนุษย์ที่เรียกว่า Reinforcement Learning from Human Feedback โดยมนุษย์มีส่วนช่วยในการฝึก Chat gpt เพื่อให้คำตอบนั้นไม่เพียงแค่ถูกต้องตามความเป็นจริงเท่านั้น แต่ยังเขียนด้วยวิธีที่เป็นธรรมชาติเหมือนมนุษย์อีกด้วยตั้งแต่ เอ ไอ Voice Generator ไปจนถึง เอ ไอ Writing Tool ซึ่งชัดเจนว่าในอนาคตข้างหน้าจะถูกกำหนดโดยเครื่องมือ Machine Learning อันทรงพลังเหล่านี้ สิ่งที่คุณต้องจำว่า Chat gpt ไม่ได้ให้คำตอบที่ถูกต้องตามข้อเท็จจริง เสมอไปและสามารถสร้างเนื้อหาเชิงลบได้เช่นกันเทคโนโลยีนี้ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนา และยังไม่สามารถป้องกันไม่ให้ผิดได้ทั้งหมด